One Punch Fighter
เฮ้ยผมเรียนรู้มาละ
ก็คือเราต้องย้ายเซิร์ฟ เราต้องย้ายเซิร์ฟ
ย้ายมาตามมา
คือพี่ไม่ต้องไปสุ่มพี่ไม่ต้องไปสุ่มตัวเลยนะพี่ไปต่อยไอ้ปูอ่ะก็ได้ตัวละ
นะ ต่อยปูก็ได้ตัวอุ้ย ไหนพวกเองมากันยังเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเองมีปูเนี่ย
โอ้ ต่อยปูก็ได้ตัว
อ่ะอ่ะก็ผมไปต่อยปูมา
ต่อยปูก็คือจะได้ปูมาเลยเหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่แล้วมันบวกเยอะกว่าสุ่มตู้ด้วยนะ
ตาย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 อุ้ยทำไมไม่ตายวะเนี่ย
มันจะสุ่มอ่ะมันจะสุ่ม drop อ่ะ
มันตึงไปเปล่า
มันจะได้หรือเปล่า ผมได้ปูเวลห้ามา
อุ้ยเอ็งตีมันตายได้ไงอ่ะพี่ตีมันไม่ตายอ่ะมันมีแบบทำให้ต่อยแรงขึ้นไหม
พี่ไปสุ่มตัวก่อนตัวหนึ่งก่อนเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่จะเอามันให้ตายให้ได้
ไอ้หน้า มันตัวละ250เองนะ
<laughs> ฮะใช่เหรอ
มันตัว
ตอนนี้มีตัง 2,000
เอ้ย 2,500ดิ 2,500ตัว2,500 พี่ไปรับกรุ๊ปยังนี่ไอ้รีบอร์ดกรุ๊ปนี่
ตายซะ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  ไหนเปิดออโต้ยังไงอ่ะ
พี่กดตรงสายฟ้าสีเขียวอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไงได้ปูมาแล้ว
ได้ปูใส่ปูมันคูณ 1.2
ใส่ยังไงวะเนี่ย นี่
ฮะ
สุ่มตัว
มันใส่ได้ตัวเดียวนะ
อะอะไรคือ
ตรงร้านค้าปะ
ไม่ใช่ราคามันนี่สุ่มตัวตรงนี้เลย
ร้านค้ามัน game pass ใช่ปะ
ใช่ นี่สุ่มตัว จะไปอีกด่านหนึ่งอ่ะ
พี่แต่พี่หนูว่ากดเองง่ายกว่านะใช้
2,500
สมาคมฮีโร่หรือเปล่าสุ่มตัวโอ้ไม่ใช่
auto แล้วมันเหมือนไม่เข้าท่าเลยอะ
นี่
ใช้ auto ไม่เข้าท่าเลยอะ
เปรียบเทียบฮีโร่อ๋อนี่ไง คุณไม่มีเงิน โอ้มันเอา 2,500
เอา
ใช่2,500
2,500โอ้ my god หาเงินก่อน
เฮ้ย อุ้ย
รู้สึกว่าได้ปูมาแล้วต่อยแรงขึ้นวะ
เอ้ย มันคูณนะมัน
พี่หนูไม่มีปูอ่ะหนูไม่มีปู
คูณ ของผมได้ปูเวลห้ามานะ
ฆ่าปูให้ตายตัวหนึ่งอ่ะถึงจะได้อ่ะเนย เฮ้ยสุตะ
เอา
สุตะคืออะไรวะสุตะ
เฮ้ยผมได้ปูเวล10มา
มันคืออะไรวะสุตะ
โอ้คูณ1.9ปูเวล10อ่ะ
โอ้ไอสุตะนี่อย่างกากเลยอ่ะ ปูสามัญ
ใช่ ปูแรงกว่า
โอ้ยเอาปูมาเป็นลูกน้องยังจะดีกว่าเอาจริงๆเอาปู
ถ้าต่อยไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนจากเวล3เป็นเวล5แล้วก็เป็นเวล10นะ
พี่หนูไม่ได้ปูเลยพี่ พี่ทำไงอ่ะหนูไม่ได้ปูเลยอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ฆ่าปูให้ตายถึงจะได้ปูไง
ผมได้ปูเวล 10 ละ
เอาก็นี่ไงหนูก็เนี่ยหนูไม่ได้ตีปูอยู่เหรอฮะ
เอ้าตีตายหรือเปล่าล่ะ
มันสุ่ม drop อ่ะ
ตีตายตีตายไปสองตัวแล้ว
เอากดตรงสายฟ้าตรงไม่รูปไพ่อ่ะ
มันสุ่ม drop นะมันสุ่ม drop
เฮ้ยพี่ได้ปูเวล10มาแล้ว
นี่ไง
มันคูณ 1.9 เลยนะปูเวล10อ่ะ
ได้ทุกที หลังจากที่ฆ่าปูไปสองตัว
กำปั้นเลยเอ้ยทำไมมันใส่ได้ที ใส่ลูกน้องได้ทีตัวเองเหรอ
ใช่
โอ้ my god ใส่ลูกน้องได้ทีตัว
ตาย
เฮ้
ตาย
ยทำไมปูตัวนี้มันเรืองแสงแปลกๆวะเนี่ย
ไม่ได้ ไหนอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
เมื่อกี้อ่ะฆ่าตายไปแล้วเหมือนว่าจะเป็นตัวพิเศษนะ บ้านแห่งการหลีกเลี่ยง
ผมได้ปูเวล6 เฮ้ยเฮ้ยตัว
เฮ้ยขอแย่งหน่อยดิขอแย่งหน่อยดิ
ปูตัวนี้
อ๋อสามารถเอามาไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะเอามาแบบเอามา
เลือด 20,000
เขาเรียกว่าอะไรเอามาผสมกันน่ะเป็นระดับโก
อีโว
เห็นไหม
อ๋อ
บ้านแห่งการหลีกเลี่ยงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ขอใส่โค้ดก่อนยังใส่โค้ดไม่เสร็จเลย พี่แม็กก็เปลี่ยนเซิร์ฟ
เอาเหรอ โอ้แย่นะ
อุ้ยเจอกล่องด้วย
มันมีเงิน drop ตรงพื้นนี่ เราต้องเก็บให้หมดนะ
เฮ้ยพี่หนูมีเงิน26,000เอามาดิ
มีเงินเยอะจังอ่ะ
มัน หนูได้จากกล่องของขวัญน่ะ
26,000เลยเหรอ
เออได้จาก
อ๋อกองของขวัญ
เยอะไปเยอะไป
ของขวัญ
นี่ไงผม20,000ละ
เนี่ยไอตรงกล่องของขวัญน่ะเอาดิ
ไอออนไลน์อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้
เอาปูมาผสม
เออ
ตาม reward
กันได้แต่ว่าต้องใช้หลายตัวถึงจะครบ 100% นะโอกาส อย่างนี้ต้องหาปูกัน
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอนี่มันแค่เกมเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่อีกแล้ว เราต้องผสมเขาเรียกว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าอีโว
ฮะ
อุ้ยมันต้องใช้เงิน 25,000ด้วย
ไม่พี่คราวนี้คือ
ฮะจริงเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่
เนี่ยเอาเงินมาจากไหน
ฮะไอตรงกล่องของขวัญเนี่ยที่มัน
ไอกล่อง
ของขวัญ
ออนไลน์อะกล่องของขวัญอะ
ออนไลน์ ไปรับตรง reward ตรงตึก
โอ้ยได้ 8,000เหรียญเองอ่ะ
หนูเปิดสองกล่องอะหนูไปเปิดสองกล่อง
ต้องไกลๆก่อน
พี่ก็ได้2กล่องกล่องที่2เมื่อกี้เอง
โอ้ทำไมพี่ได้อันนี้จังทำไมได้น้อยจัง
โอ
หนูได้ 26,000
พี่ไป้ รับ reward ของกรุ๊ปยังนู่นอ่ะไอตึกสีฟ้าตรงนู้นเลย
my god ไหนยังไม่รับเลยรับตรงไหนอะ
นี่ไงนี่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 
รางวัลเนี่ยเหรอ
อย่า
จัดไป
หนูเป็น
ใช้ได้
มันได้อะไรก็ไม่รู้นะ
พี่หนูทำไม
ไหนได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลย
หนูงงว่าโค้ดแต่ละโค้ดคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยผมได้ปูมาอีกตัวละ
สมาคมฮีโร่ ว้าว
สมาคมฮีโร่ แห่งประเทศไทย
เอ้ยได้ปูมาอีกตัว เฮ้ย
ทำไมหนูไม่เห็นได้ปูเลยอะ
ปูเรืองแสงอ๋อปูเรืองแสงมันได้ gem
ทำไมสุ่มได้แต่ไอ้สุตตะอะไรเนี่ย
นี่ปูเรืองแสงสีฟ้านี่ อุ้ยได้ gem 125เลยนะ
ไอ้สุตตะ
โอเคใส่ โอเคพี่ใส่โค้ดหมดสักที
สุ่มได้แต่ไอ้สุตตะเนี่ยมันคืออะไรไอ้สุตตะเนี่ย 2,500 โอ้แพงมากเลย 2,500 2,500 สุตตะ
อ้าวพี่แม็กแกล้งทำไมเนี่ยฮะ
อุ้ย
มันไม่ดีจะบอกให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเรืองแสงมาอีกแล้วผมได้ gem อีกแล้วได้ gem อีกแล้ว นี่ ใส่แล้วได้ gem
โอ้ มันใช้เงินตั้ง 30,000 เพื่อผสมไอ้ปูโอ้โหแพงมาก
เดียวลังหนึ่งแม่
พอกันทีไม่เอาแล้ว
ก็คือของที่มันได้จากโค้ดนี่คืออะไรบ้างเนี่ยของที่ได้จากโค้ดคืออะไร
เฮ้ยมันมีวิธีที่จะคูณการต่อยได้ไหมมีอัพคูณการต่อยไหมอ่ะ
ได้ ได้ ตอนนี้ยังไม่มีน่าจะไปด่านต่อไปน่าจะมี หรือเปล่า
เอาจริงเหรอ รี rebirth มีไหมอ่ะ rebirth
ไม่มีไม่มีด่านนี้ไม่มีเลย
โหมันน่าจะมีสิวะ
หรือเก็บ achievement ก็ได้นะ achievement ก็บวกนะ
พี่แม็กต่อยอะไรอ่ะ
15อัญมณี พลังที่ตัดอัญมณีคืออะไรวะ
โอ้ย ปูเวล8
รัวหมัด
ถ้าไปด่านถัดๆไปอ่ะมัน
รัวหมัดใส่ปู
เราควรแบ่งเขตกันนะแบ่งเขตกันนะ
จะอัปเกรด ได้ เฮ้ยเฮ้ยปูเรืองแสงได้อะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
ได้หมัด เอ้ยได้ปูเวล 3มา
ได้หมัดด้วย โอ้ได้หมัด ได้หมัดเยอะขึ้นไปด่านต่อไป
เงินน้อยนิด เงินน้อยนิดเอ้ยได้ปูอีกแล้วโอ้ปูเวล8
ไปแบบสองคน
ไปสุดมุมนู้นบ้างดิแบ่งพื้นที่กันหน่อยกระจายพื้นที่กัน
เดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไป ถ้าเอาปูไปอัปเกรดมันจะได้อะไร
โอ้ยปูเวล6
ลองใช้2ตัวอัพดูได้ไหม
อู
ได้เปล่า
้ ผมอัปเกรดมาละดูดิปูเรืองแสงด้วยผมนี่
เฮ้ยเองใช้เงินเท่าไหร่อัปเกรดอ่ะ
25,000
โอ้เองเอาชัวร์เลยนะ ถ้าใส่3ตัว <laughs> ล้มเหลวเนี่ยเลยใส่3ตัวเนี่ย โอ้จนในจนว่ะ
ผมกดไปเท่าไหร่วะผมลืมดูอะผมนึกว่ามันราคาเท่ากัน
จน
เกลียดความจนที่เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่อันนี้คือเท่าไหร่อันนี้คือปูเวล10เหรอหรืออะไร
ปูถ้าอัพเป็นอัพมาอีกขั้นหนึ่งมันจะคูณ3.67เลยนะ
เหรอเฮ้ยโหดไปเปล่า
ใช่ใช่ อยู่แป๊บเดียวผมได้เงินมา1,000แล้ว โอ้ ได้เหรียญละ100ตอนนี้เก็บก่อน
เอ้ยเดโมนัส44 EXP คืออะไร
พี่อยากใช้ตัวละครอื่นวะเรากลายเป็นตัวปูไม่ได้เหรอทำไมเราเป็นตัว ไซตามะวะเนี่ย
ใส่ตมาแบบร่างซ้ำกันด้วยนะ
หมัด10,000เลยเหรอ เกินไปว่ะ
โอ้
มันมี
เราต้องอยู่
เองกิน
บูธด้วยนะ
ตรงนี้แบบ
ยาแดงเนี่ยกินยาแดงกันดิมันจะได้คุณ
หา
กดที่ช่องเก็บของ
มันมีบูธอยู่
กินยาเลย
อ่ะกินยาแดง
โอเคกินละกินละ
กระเป๋าด้านซ้ายข้างล่างเงินอ่ะกินยาแดงเข้าไปก่อน
ต่อย แล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ
ไม่โอ้โบนัสสตริง
พี่แม็กมันเพิ่มอะไรอ่ะพี่แม็กมันเพิ่มอะไรอ่ะกินยาเข้าไปแล้ว
มันไม่รู้มันเพิ่มการต่อยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พี่ถึง 10,000
มัน
ฮะ
แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันต่อยได้เยอะขึ้นนะเออ
เออ
ไม่ใช่อ่ะ powerful ใช้เวลา15 นาทีเหมือนเป็นแบบต่อยแรงขึ้นหรือมั้ง
ไม่ใช่มันได้เยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหมพี่อยู่ฐานต่อไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ต่อยได้ทีละ11แล้วนี่พี่ไปไวจังอ่ะ
ก็พี่กินยาแดงไง
อ๋อกินยาแดงเข้าไปแล้วคือคึกใช่ไหม
นึกว่าพวกเองกินมันแจกมาจากโค้ด
กินยาแดงแล้วคึก
ไปที่ shop
ใช่
boost ไปอีกได้ปะ
เฮ้ยตีตัววัคซีนได้เพชร
boost สองขั้นนะ ผม boost สองขั้นนะ
หรือเปล่า
พี่ไปกดไปที่ shop แล้วกดไปที่จรวดอ่ะมันจะมี boost ให้อีกอ่ะที่ใส่โค้ดมา
จริงเหรอ
ใช่มันมีเป็น10เลยอ่ะ
ที่เป็นร้านค้าเหรอ
ใช่ใช่ร้านค้าแล้วไปที่จรวด
กดที่ อ๋อกดใช้ได้เลยนี่หว่า เหรียญเพิ่มหรือว่าอัญมณีเพิ่มหรืออันนี้มันอัญมณีไม่ต้องเพิ่มหรอกพี่ว่านะ
ใช่ใช่
boost strength
ยังไม่นี่ยังไม่จำเป็นตอนนี้
boost strength แล้วก็ boost damage ป่ะ
ใช่ใช่
EP นี่ต้องใช้ไหมอ่ะ
EP ก็ใช้นะ
ฮะ
ใช้กดคูณคอย คูณ damage
EP มันใช้คูณให้กับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
EP อย่าเพิ่งใช้เลยดีกว่า
เอออย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้พี่ไม่ใช้นะ
ก่อน
เพราะว่ามันน่าจะไม่ดี
อะไรไม่ดีหรือ
EP อ่ะ มันน่าจะเพิ่มให้แค่สัตว์เลี้ยงอ่ะ
คูณอันนี้คูณหมัด คูณหมัดมันได้เยอะมาก
อุ้ยได้เงินมา20,000
ต่อยคูณหมัดไปอันหนึ่ง
ต่อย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 
ตอนนี้หนูมีเงินอยู่50,000น่ะ
วัคซีนแมน
เยอะจังอะ
ด่านสองคือไอ้พวกวัคซีนแมนนะ วัคซีนแมน
คูณเยอะปะ
<laughs>
มีเงินอยู่50,000
ได้มา40,000ตอนเนี้ยทำไมมันไม่ drop วัคซีนแมนเลยวะ
ต่อยด้วย
อยากได้มันมาเป็นลูกน้องอ่ะวัคซีนแมนเนี่ย ถ้าน่าจะโหดวะ
เฮ้ยน้องหายเปิดไมค์อะ
วัคซีนแมน
อะไรครับนี่
รัวหมัด
พี่หนูเอามันไปอีโวพี่
ฮะ
เสียไป40,000
เอาใครไปอีโวเอาไอ้ปูอ่ะ <laughs> ไอพี่เอาปูไปอีโวดีกว่าเนี่ย
อ๋อแล้ว
เอาปูไปอีโว
แล้ว มาแล้วมาอันนี้มันเทนคูณสองเลยตอนนี้
อะไรเทนคูณสอง
หนูเก่งไงเอาปูอีโว
นี่ไง เห็นบนเห็นตรงนี้ป่ะมันเทนคูณสองมันจากต่อยทีละ22เป็นต่อยทีละ 48
โบนัสโซนคูณสองเออจริงด้วยถ้ามาโซนนี้มันคูณสองให้ มันคูณหมัดคูณสองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเรื่อง
โอ้ตอนนี้เก็บง่ายเลยอย่างนี้
ตอนนี้เองได้หมัดทีเท่าไหร่
48
ทำไมพี่ได้ทีละ26วะเนี่ย
ผมมีปูตัวบีไง
อ๋อ
มันคูณ 3.3.98อ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอาปูไปคูณก่อน
อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เองเดิน
เป็นสีม่วง
วนสามตัว
ตัวพิเศษสีม่วง อุ้ย
เอาดอกบอ
โอ้ไอตัวนี้คูณทีละหนึ่งเอง แย่จัง
หนูเก่งกว่าหมัดดูได้ทีละ11เองเป็นไงล่ะอีปิกกว่า
เอา ฟื้นฟูแตก ไม่สำเร็จ
เอา เปอร์เซ็นต์ไม่สำเร็จอะดิ
เออเอ้ยได้เอ้ยได้อยู่สำเร็จอยู่
อัปเดตครั้งต่อไป อีก17 ชั่วโมงมันบอกเวลาอัปเดตด้วย
อ่ะ
ในอัปเดตป่ะที่กลับไปมองหน้าแรก
เอาพี่ได้วัคซีนมาโอ้อะไรทำไมเพิ่งได้วัคซีน
เด็ก
ได้วัคซีนแมนมาเมื่อกี้
มันเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวต่อยอุกกาบาตได้ด้วยเหรอทำไมเองต่อยอุกกาบาต
มัน20 ล้านอะไม่รู้มันได้อะไร
เฮ้ยมานี่มานี่เนยมาช่วยกันต่อยอุกกาบาตให้แตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห 20
เท่าไหร่อ่ะ
ผมต่อยดอกละ20,000เลยนะต่อยดอกละ20,000อ่ะ
ล้าน
ไหนอ่ะทำไมหนูไม่เห็นเลือดเลยอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ย20 ล้านน่ะดาวตกโอ้โห
ไหนอ่ะไม่เห็นเลือดเลยอ่ะ
เผื่อมันจะได้อะไรดีๆอ่ะ
เฮ้ย10 ล้านแล้วอู้ไวดีว่ะ ช่วยกันแบบนี้ก็ดีนะ
เฮ้ย EXP ผม48%ละ
เฮ้ยพี่100%แล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ฮะ
ไม่พี่มันเป็นการอัพขั้นพี่อัพขั้น
พี่ร้อยไวจังอ่ะ พี่ต้องไปอัพพันด่านแรก
ไม่เห็นได้เลย
พี่ต้องเดินด่านแรก
อ้าวชิบหายแล้ว
อัพแรง
ได้จริงด้วย แต่ว่า
มัน
โอ้ มันหายหมดเลยถ้าเรา rebirth
มันเหมือนกับ rebirth นะ
โอ
ไม่ใช่พี่แต่ว่ามันแบบมันจะเพิ่มค่าพลังไงพี่
แต่มัน้คูณทุกอย่างทีละ 50% นะ เพิ่ม50% เลยนะ
มันจะเพิ่ม เออมันจะเพิ่มค่าพลัง
เพิ่มเงินเพิ่ม gem เพิ่มหมัด50%
อืมดีนะคุ้มนะ
งั้นเราก็ต้อง rebirth กันบ่อยๆดิเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
ผมเพิ่ง 55% เอง
พี่เลือดมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยใครมันมาตรงนี้ไม่รู้วะ
เลือด เนี่ยแตกแล้ว
อุ้ยเรียบร้อย
ได้อะไรมานี่
ได้อะไรบ้างเปล่า
อุ้ยเงินอุ้ยเงิน1 บี
ได้เพชรม่วงมา
เงิน 1บี
หาเงิน1 B เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
ผมเองผมมี 10 บีอ่ะดูคือผมต่อยเยอะสุดผมได้10 บีอ่ะดูดิ
เฮ้ยเยอะไปโอ้โห
เออ แต่เงินมันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
เออพี่คือเงินมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เอาพี่มาเก็บแล้วพี่ได้บีเหมือนกันเงินพี่ทำตกไว้
อ๋อ
โอ้ยเงินทำอะไรไม่ได้เลยก็เอาไป rebirth เอาไปผสมไง
อ่ะแต่ถ้า rebirth มันหายป่ะ
โอ้ผสม แล้วล่ะ
ไม่หายไม่หาย
rebirth เงิน
โอ้ย
rebirth หมัดหาย
ไม่หายนะ
พี่ได้วัคซีน
หมัดหายอย่างเดียว
ได้วัคซีนแมน
เพชรอยู่เพชรอยู่เงินอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยดีมากเลยว่ะเจออุกกาบาตนี่ถือว่าเจอขุมทรัพย์ ใช้ไม่หมดนะเนี่ยเงินบีอย่างเงี้ยใช้ไม่หมดนะ
เออว่าแต่มันจะมาอีกปะ พี่แล้วมันจะมาอีกปะไอ้กว่าบาทเนี่ย
น่าจะมา
ไม่รู้นะ
แต่ผมต่อยไปนานมากผมได้10
หรือว่าคุ้มอยู่หน้า
บีนะ รวยจัดตอนนี้
แล้วมันเอาไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน ได้14 ปีเลยเหรอพี่ rebirth มาแล้วมาเก็บตังค์นี่
หมัดรัวหมัดรัว
แล้วพี่ได้เยอะกว่าใคร
เออพี่มี 14B ใช่ เองได้เท่าไหร่ตอนนี้เองมีกี่บี
ไม่ได้ rebirth มา ผมมี10 บีนะผมต่อยก่อนพี่แต่ผมได้10 บีเอง
พี่ rebirth แล้วก็มาเก็บไว้ มันน่าจะคูณนะ
ปืนน่าจะคูณ
พี่เป็นฮีโร่ rank D ตอนเนี้ยฮีโร่ rank D
แล้วสัตว์
เฮ้ยโอ้ไม่แบ่งสัตว์ไม่แบ่งขอบเขตกันนะเนยโอ้
หายป่ะ rebirth แล้วสัตว์เลี้ยงหายป่ะ
ไม่หายไม่หาย
ไม่พี่หนูกากสุดในสามคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมว่างั้นอ่ะโอ้กากสุดในสามคนนี้ได้ไงฮะ
เอาก็ดูดิก็ดูดิ71%โอ้
เอ้าทำไมอย่างนั้นอ่ะเนยต่อยได้ทีเท่าไหร่เนี่ย
26เอง
เอาทำไมไม่ไปไอ้นี่ฮะไปผสมไอ้ปูดิเอาไอ้ปูไปผสมดิ เขาเอาปูไปผสมกันหมดแล้ว
โปรเจมนะโปรเจม
ไม่ชอบอ่ะมันแบบปูมันแบบ
เอามาใช้ไปก่อนต้องใช้ไปก่อนมันจะได้แบบ
ไม่เดี๋ยวหนูเอาวัคซีนไป แล้วมันเอาวัคซีนไปผสมได้ไหม ขี้เกียจนะเนี่ย
วัคซีนมันใช้ปูผสมได้ปะล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป test ให้ในฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาวัคซีนไปผสมก่อน
ฮะ
สมมุติว่าใช้วัคซีนแล้วก็ใช้ตัวปูผสมใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้มันต้องใช้ไอ้นี่
ผสม ไม่พี่คือใช้วัคซีนล้วนเลยได้ปะ
ไม่ได้
คือใช้แค่ปู
คุณจะปลดล็อกฮีโร่ มันต้องใช้แค่ปู มันต้องใช้แค่ปูอะ
ถ้าอัพปูก็ใช้แค่ปูแต่ถ้าอัพไอตัวดำๆก็ต้องใช้ตัวดำๆอะ
อือฮะ ใช่ไม่ได้ไม่ได้ลอง test ละ
โอ้โอ้พี่ทำไมมันแบบเดินเหมือนเดินอยู่บนน้ำแข็งอะ
ถ้าจะเอาไอ้วัคซีนไป up ก็ต้อง ใช้วัคซีนอย่างเดียวเลย
เงินหายพี่
ได้
ฮะ
บ้าหรือเปล่านี่เงินหายหมดเลยนี่
เงินหายหมดเลยเหรอ
ใช่
เอ็ง rebirth ไปแล้วเหรอ
ใช่นี่ดูดิ
อ่าฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นี้ผมตั้งเหลือศูนย์ละ
เงิน 10B หายหมด
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
จบเลยงี้เงินหายหมดงี้เซ็ง
ขอแสดงความยินดีด้วย
ไม่เป็นไรผมยังไม่ได้รับ reward นี่ เงินมา30,000
พี่หนูเอาปูไปอีโวแล้วนะมันแบบกากกว่าเดิมอีก
ฮะอ๋อมันไม่กากมันได้อยู่ เฮ้ยมีคนอยู่ด่านข้างหน้าพี่ด้วยวะใครไม่รู้วะ
อยู่ร้านไหนเนี่ย
พี่อยู่ด่านที่มันให้ตียักษ์อ่ะ
อ๋อคนที่อยู่หน้าพี่ก็ไอ้คนนู่นนะที่มันมีค่าพลัง30,000บีอ่ะ
ฮีโร่ Limitless เหรอ มันจะมาอยู่ตรงนี้ทำไม
โอ้
อ๋อฮีโร่ rank B แน่เลย
พี่ไปด่านต่อไปได้แล้วเหรอ
ใช่
โอเค rank up
ด่านนี้มันคูณ 4 นะถ้ามาต่อยที่ด่านเนี่ยคูณ4แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
ฮีโร่ rank B ต่อยปูอิชิโซต่อยปู
อยากได้ยักษ์สัก5ตัวเอาไปอัปเกรดว่ะ พี่อยากรู้ว่ามันมีการล้มเหลวไหมถ้าเอาไปอัปเกรดเนี่ย
สงสัยดวงดีเกินมั้งเลยล้มเหลวไม่ได้ดวงดีเกิน
เฮ้ยขอยักษ์อีกสักตัว จะเอาไปผสมเว้ย ขอได้ไหมอ่ะขอไม่ได้เหรอ อู้ ตีมา10ตัวไม่ได้สักตัว อะไรวะ แย่วะ
อืม
มันไม่ให้เลยอะทีนี้หนักเลยว่ะ
หนักยิ่งกว่าคำว่าหนักนะ
หนักเลยมันไม่ให้แล้วตอนนี้มันไม่ยอม